งมาแวว ลุ้นกันนะฮะ
ลุ้นว่า
สามสองหนึ่งแล้วจะค้างไหม
ทรงผมใหม่ทรงผม
โอ้โหตั้งแต่เก้าเดือนเก้า เพิ่งมีโอกาสมาไลฟ์โอ้โหงานยุ่งเหลือเกิน เยอะแยะมากมายล้นมือไปหมดเลยนะฮะทำคอนทงคอนเทนต์เพื่อทุกคนได้ดูนี่สต็อกกันไปเยอะเลยแต่ยังไม่ปล่อยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเริ่มปล่อยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเริ่มปล่อย
วันนี้มีงานด้วย
อ่า
งานอะไรอ่ะงานอะไร
ใจเย็นอย่าเพิ่งบอกสิเพิ่ง ยังไม่ถึงร้อยคนเลย
บอกเขาตั้งแต่ต้นเลยว่าวันนี้เราจะไม่มาขาย
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะฮะอยากขายอยากซื้อก็ทักแชทกันเอา นะครับผม
นี่เราจะไม่มาขายเด็ดขาด
เราเน้นมาพูดคุยกัน
ก็พูดงี้ตลอด
นะฮะหลากหลายเรื่องนะฮะ หลากหลายเรื่องราวแล้วเกินวันนี้จะเอาเรื่องสนุกสนาน สีสันหรือว่าจะเอาแบบว่าเครียดๆก่อน นะได้หมดนะฮะอันดับแรกทักทายกันก่อนนั่นไง
ไม่เครียดไม่เครียด อะไร
รู้เลย อาร์ บี จี ปอยเปตมาเลย <laughs>
ใครบอก
ได้ดูเปล่าเนี่ย
ยังเขาคืออะไรอ่ะ
โอ้โหสวัสดีทั้งเจ็ดร้อยกว่าท่านนะฮะเฮ้ยวันนี้มาเร็ว
เจ็ดร้อยเหรอ
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
ใช่เหรอเอาไปจีปอยเป็ดเรานะ
เฮ้ย ทักปั๊บทักปั๊บหกร้อยเก้าสิบหกเลย
เอาไปจีปอยเป็ด
อาร์ บี จี ปอยเปตนี่มาเร็วเลย
ยังไม่มันคืออะไรเนี่ยต้องเปิดดูเลยเนี่ยถึงอะไรอ่ะ
โอ้ย อ่ะเล่าก็ได้ครับผมสำหรับใครที่ตกข่าวนะฮะข่าวเป็นวันนั้นยังไม่รู้อีกเลยเนี่ย
อ่า ผมขับรถให้จานเนี่ยผมจะไม่มีเวลาดูข่าวไหน
สั่งพิซซ่าเจ็ดร้อยหกสิบบาทช่วงนี้พูดตัวเลขเยอะหน่อยเผื่อจะเป็นโชคลาภให้กับบางคน นะฮะมาส่งปุ๊บอะไรด้วยมาส่ง
เออ
ยื่นใส่มือเรียบร้อย ไม่จ่ายเงินฮะ แล้วพอไม่จ่ายเงินว่าเขายังไงรู้ไหม
เนี่ยพี่พี่เดี๋ยวนะ
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยหกสิบให้ไม่ได้หรือคะ
แป๊บนึงพี่โทบี้คืออะไรพิมพ์เลยค่าเลยค่าคืออะไรอาจารย์
อ๋อ
เลยค่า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 
อ่ะฟังสิฟังสิ
โอเค
อ่ายังไม่จ่ายตังค์ให้ไม่ได้นะครับ ตกนรกอเวจีแสนภพแสนล้านภพไม่ใช่แสนภพเลยนะแสนล้านภพแสนล้านชาติ
โอ้โหอะไรขนาดนั้น
โอ้พี่พี่ไม่จ่ายผมให้ไม่ได้นะครับสองแสนล้านภพสองแสนล้านชาติ
ครับผม
เจ็ดร้อยหกสิบเสียไม่ได้นะคะเลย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 คะ
โอ้
ไม่ได้ครับพี่พี่ไม่จ่ายเงินอย่างนี้ผมให้ไม่ได้ครับสามแสนภพสามแสนล้านชาติขึ้นไปเรื่อยเลย สุดท้ายไปจบที่ไหนรู้ไหม
จบแล้วแหละ
ให้ไม่ได้หรอคะห้าแสนล้านภพห้าแสนล้านชาติไม่ได้ค่ะกราบค่ะกราบค่ะกราบค่ะ
โอ้ อะไรขนาดนั้น
กราบค่ะนี่ขึ้นต้นนะคือให้เขากราบด้วย นะ แล้วก็แช่งเขาด้วย แช่งก่อนน่าจะมาส่งด้วยนะ แช่งก่อนน่าจะมาส่งด้วย
เช่งว่า เช่งว่า
ถ้าไม่เอามาส่งภายในห้านาที ขอให้ จุดจุดหายชิบหายนั่นแหละพูดง่ายๆเอาพูดเลยแล้วกันขอให้ชิบหายโอ้ไรเดอร์ก็รีบเลยนะเฮ้ยสงสัยลูกค้าหิวมากโมโหหิวแน่เลยโอ้ไปเร่งร้านพิซซ่าแล้วก็ทำอ่ะแล้วรีบมาส่งอ่ะ มาถึงปุ๊บกราบค่ะกราบค่ะไม่ได้ครับไม่จ่ายครับแสนล้านภพแสนล้านชาติโอ้โห ตกอเวจีนี่ที่เป็นหัวข้อคือตกอเวจีปอยเปต
เนี่ยโอ้โหคอมเมนต์เยอะมาก
เอามาปนกันเยอะเลยอเวจีนี่คือนรกที่ขุมใหญ่ที่สุดนะฮะเป็นขุมที่แปดนะฮะอนันตริยกรรมฆ่าพ่อฆ่าแม่นะฆ่าพระอรหันต์ยังโลหิตบาทหรือเลือดของพระเจ้าให้ห่อขึ้นนะแล้วก็ยังส่งให้แตกแยกกันห้าห้าอนันตริยกรรมเนี่ย
อันนี้สาระใช่ไหม โอ้โห
กรรมใหญ่ห้าอย่างเนี่ยนะฮะตกอเวจีมหานรกส่วนปอยเปตนั้นอยู่ที่กัมพูชาครับผมส่วนมากเขาจะมีบ่อนคาสิโนเยอะ ลูกค้าก็เป็นคนไทยเนี่ยนะฮะเพราะเมืองไทยเราไม่มีบ่อนถูกกฎหมายนะฮะ
เขาบอกว่าโรงพยาบาลศรีธัญญารับตัวไปหรือยังครับ ไอ วี จี มีแน่นอนแต่ปอยเปตไม่มีค่ะ
เลยค่ะเลยค่ะเลยค่ะ
นะครับพี่
อเวจีมีปอยเปตนะมีแน่ๆอยู่กัมพูชา อเวจีนี่ก็เป็นคำสอนในทางพุทธศาสนานะฮะ นะก็ว่ากันไป
เขาบอกว่าคงจะเป็นประสาทลูกค้าคนนั้นจากโลกสิบบาทสาบแช่งคนส่งของงงมาก
นะห้ามแต่ต้องตัวอะไรนะพระผู้เป็นเจ้าด้วยโอ้นู่นนะ
เขาถามว่าสรุปว่านางปกติหรือไม่
อืม โอ้ไม่กล้าพูด <laughs> no comment
<laughs> นางคงเคยไปปอยเขา เขา ว่าที่
no comment
พี่ตุ๊กตาว่านางคงเคยไปบ่อนแน่นอนโอ้โหมาโอ้โห้
อ่ะ โอ มากันยาวเลยนะฮะ
อ๋ออันนี้อะไร
โอ้ อันนี้ถ้อยคำเต็มๆนี่นี่ไปก๊อปข่าวมาเลยนะ
กู จริงเหรอก๊อปมาเลยเหรอพี่ พี่อลิสาพี่อลิสามาเต็มเลยฮะ
นี่นี่ไปก๊อปไปก๊อปข่าวมาเลยเหรออ้าว
คุกเข่า ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอน
โชว์อยากรู้นี่อ่านอันนี้จบเลยเพราะว่า
คุกเข่าแล้วกราบค่ะคุณคุกเข่าสิคะคุกเข่าแล้วกราบแล้วให้พี่พิซซ่าเราฟรีเดี๋ยวนี้
อ่า
ไม่ได้เหรอคะ
นั่นนะคะ
โอ้ผมอ่านไม่ทันเลยมันเยอะมากเลยที่เหมือนที่อาจารย์บอกเนี่ย
อ่าอ่านอ่านจบห้าสิบเก้าวิห้าสิบเก้าวิ
ตกเวทีปอยเปตแสนล้านภพแสนล้านชาติชั่วนี้ชั่วนิดนิรันดร์เดี๋ยวนี้ค่ะห้ามแตะตัวพระผู้เป็นเจ้าค่ะคะสองแสนล้านภพสองแสนล้านชาติเดี๋ยวนี้
ในคลิปห้าสิบเก้าวิ นะ นั่น ไม่ยอมให้ไง
อยู่นิ่งๆคืนไม่ได้ค่ะหนูสงสารพวกหนูแล้วค่ะพยายามเข้านะคะสามแสนล้านภพสามแสนล้านชาติ
อ่า ขึ้นไปเรื่อยนะ
ในนรกอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้สี่แสนล้านภพสี่แสนล้านชาติ
ขึ้นไปอีก
ในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้
อ่า
ช่วยตัวเองหน่อยสิคะเดินออกไปประตูไปค่ะเจ็ดร้อยหกสิบบาท
เออ เออ
อะไรเนี่ย
ให้ไม่ได้เหรอคะ
เสียไม่ได้เลยคะหรือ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 คะ
เสียไม่ได้เหรอคะ นี่ไงเหรอคะ
ห้าแสนล้านห้าแสนล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะอูตายนึกว่าขายของครับอาจารย์
แล้วไรเดอร์ก็ทนไม่ไหวก็ปิดโทรศัพท์ไปห้าสิบเก้าวิเต็มๆโอ้โหเลขมาเยอะนะเจ็ดหกศูนย์ห้าเก้าน่าจะมาแรง
ผมชอบคำว่าหรือค่าครับอาจารย์มันจะเป็นไวรัลของเรา
นะฮะ เลยค่ะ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 
พรุ่งนี้เราต้องใช้นะ
เจ็ดร้อยหกสิบเสียไม่ได้เลยค่ะ
หรือค่าหรือค่าหรือค่า
เลยค่ะเลยค่ะเลย
ชอบชอบ
โอ้พี่ดูแล้วพี่ก็ไม่กล้าดูแล้วตอนแรกเนี่ยโอ้โห
โอ้โหเหนื่อยนะ
แม้เห็นหัวข้อที่เข้ามาเยอะในตอนแรกเนี่ย
เขาถามว่าแช่งคนนี้บาปไหมคะ
โอ้บาปฮะบาปฮะแช่งคนจิตใจเราไม่ดีฮะจิตใจเราไม่ดีปุ๊บมันก็เป็นบาปตั้งแต่เริ่มที่ใจนะฮะแล้วปากก็พูดออกมาเป็นวจีเป็นวาจาอีกนะครับดีนะไม่มีการกระทำด้วยเนี่ย
หมายถึงว่าแช่งคนนี่เหรอ อ่า
โอ้ถ้ามีการกระทำลงไม้ลงมือนี่ครบเลยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมครบเลยนะฮะคนจะแช่งคนก็จิตใจต้องมาก่อนนั่นแหละครับโอ้ก็อย่าไปทำอย่างนั้นนะฮะ ก็ ระมัดระวังไว้ไรเดอร์
ระวังไว้ครับช่วงนี้เขาไรเดอร์ส่วนใหญ่จะเจอแต่คนแปลกๆเนาะคนพิเศษพิเศษอะไรเงี้ย
เอ้ย โอ้ดีๆก็เยอะก็ชีวิตของเราก็ต้องเจอบ้างฮะ
นี่ที่ พี่เขาบอกว่าอาทิตย์ผมมีคำถามครับขออนุญาตยกตัวอย่างด้วยความเคารพเช่นคุณแพรรี่เนี่ย
ครับ อ่า อ่า
ต้องครองสมณเพศ
ครับ
เขาก็มีเขาปฏิบัติตัวไม่มีเสื่อมเสียในเรื่องศาสนา
ครับผม
พอสึกมาแล้วเนี่ยเป็นตัวตนที่แท้จริงกับคน
ครับ
ที่ตอนครองสมณเพศแล้วปฏิบัติตัวหรือแสดงออกเลยเป็น แอล จี บี ที
ครับ
แบบนี้เนี่ยมันผิดในเรื่องศาสนามากหรือน้อยอย่างไรครับ
โอ้ของไพวันนี่เขาเพิ่งตอบไปว่านะแพรรี่ตอบไปอย่างชัดเจนแล้วนะฮะสึกมาแล้วเป็นอะไรก็ได้นะครับผมแต่ตอนที่ครองสมณเพศอยู่ก็สำรวมกิริยาอาการนะครับน่ารักเรียบร้อยนะแต่ถ้าเกิดว่าออกอาการเยอะเหมือนที่เขาถามนี่
ใช่ ครับ
ก็ไม่เหมาะไม่สมเท่าไหร่ครับผมกับสมณะสารูปนะฮะนี่
ก็ไม่เหมาะไม่สมควรนะครับแน่นอนเลย เขาถามว่าแจกเสื้อเหรอคะ
เลยค่ะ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 
เลยค่ะเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ห้าแสนล้านภพห้าแสนล้านชาติหรอก
เออเฮ้ย
เออเราเนี่ยก็ว่ากันไป
ไม่ได้นะ keyword นี้พรุ่งนี้ยังต้องใช้นะ
ใช่เหรอ
พรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้ไปไหน
เขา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 
พรุ่งนี้ไปไหนบอกเขาเลยเนี่ยสี่ร้อยคนยังอยู่
พรุ่งนี้นะฮะเรามีงานนะครับผมนะไลฟ์ของ
ครับผม
นะบริษัทเอ่ยชื่อไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่ว่า
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะ ติดตามกันแล้วกันนะครับหกโมงเย็นถึงสองทุ่มนะครับผมเป็นสินค้าของแบบ
ช็อป
คล้ายๆโอท็อปนะ
ใช่ครับผม
อ่าเป็นของผลิตภัณฑ์ชุมชน
เจอกันนะครับพรุ่งนี้นะครับนี่ครับ
นะผลิตภัณฑ์ชุมชน
พรุ่งนี้วันศุกร์
ครับผมชื่องาน
สิบหกเวลาหกโมงถึงสองทุ่มนะครับพี่ๆฝากเจอกันด้วยนะโอ้ของกินของใช้เพียบนะครับผม
ผมชื่องานว่าอะไรฮะ
ชื่อนานว่าไร้ของดีทั่วทิศพิชิตนักท็อปนักช็อปนักช็อปนี่เป็นไง
นี่ ไลฟ์นะฮะ
นะครับ
ไลฟ์ของกินทั่วทิศ
ใช่ครับผมพิชิตนักช็อปครับผม
ของกินของใช้ด้วยนะพิชิตนักช็อปนะครับตั้งของกินของใช้เลย
เขาเรียกว่าชัวร์สนับสนุนสินค้าไทยของกินของใช้ที่เป็นของไทยคุณภาพดีแน่นอนอะไรอย่างนี้
โอ้โหของคนไทยคุณภาพดีๆทั้งนั้นเลยคอยแบบ
นะครับ ฝากทุกคนไปเจอกันพรุ่งนี้ด้วยนะครับว่างๆมาเจอกันหน่อย
ซีเอฟกันได้พรุ่งนี้ หกโมงเย็นถึงสองทุ่มนะครับผมนะ
นะครับ เขาบอกว่าอุ้ยมีคนรู้ด้วย
นี
ต้องรู้อยู่แล้วแหละเพราะเขามาเห็นเราตลอดฮะ
่ ใช่ครับน่ารักมากเลยก็คุณเอื้อมนั่นเองนะสุดยอดเลย
ตามนั้นเลยครับผม พี่เอ็มเจอกันด้วยนะครับพี่เอ็ม
คุณเอื้อมเหรอคะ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 
เลยกันเลยครับเลยครับเลยครับแสนสองแสนล้านภพ
โอ้เรื่องนี้ก็ฮือฮานะ
ที่ไหนครับ
มองให้สนุกก็สนุกมองให้ปวดหัวก็ปวดหัวนะหัวจะปวด
ที่สีลมพรุ่งนี้สีลมนะครับผม
นะครับผมเราไปไลฟ์ในเมืองเลยนะฮะพวกนี้นะฮะ
เสร็จปุ๊บเราก็มีธุระต่อยาวเลยนะครับผม
สีลมเลย อ่ายาวหน่อยนะฮะไปต่างจังหวัดซะหน่อย
ใครอยากเห็นชุดพวกนี้นะบอกเลยเตรียมแว่นตากันแดดไปด้วยนะครับบอกเลยปวดตาปวดใจดังไฟซุ้มสวง
แสบตาสุดๆแสบตาสุดๆเลยนะฮะ
ถล่มอกฉัน
ราคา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 นะฮะ
พี่ก็บอกเลยพวกนี้ชุดอาจารย์สุดยอดฮะบอกเลยทุกคนจะแบบว่าโอ้โห
ครับผม ของผมก็สุดยอดแล้ว
ไม่ครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นไง
นะ สำหรับของโชว์สุดยอดกว่าครับผมอยากจะบอกกันเลย ยอดเยี่ยมแน่นอนนะพวกนี้
ยังไม่ได้บอกเขาเลยว่าจะไลฟ์ด้วยหรือเปล่าเออแต่ว่าไปทำคอนเทนต์น่ะแน่นอน
ฮะ เฮ้ย เขาเห็นชุดเขาก็ให้เข้าแล้วเชื่อเถอะ
เราไป
ชุดมันเล้าเย้ายวนมากเล้าใจมากเลยตกลงจะเล้าใจหรือเย้ายวนเนี่ย
นะครับผม เย้ายวนนะครับผม
กลายเป็นเล้ายวนเลยทีเดียวนะฮะ
นะครับผม
โอ้โห อ้าวก็เป็น
คุณก้อยบอกว่าชื่องานคุกเข่าหน้ากราบค่ะ
ฮะ ชื่องานคุกเข่าและกราบค่ะ
คุกเข่าแล้วกล่าวค่ะคุณ
ยืนนิ่งๆหกเจ็ดร้อยหกสิบเสียไม่ได้หรือคะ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 
เออ เออ
อ่ะก็ว่ากันไป
คุณก้อยว่าที่นรกอเวจีปอยเปรตบ่อนให้เล่นไหมคะ
โอ้นั่นนะฮะ
โอ้หนักกว่าเดิมเลยฮะ
หนักกว่าเดิมฮะ
หนักกว่าเดิมฮะ
เยอะเลยฮะ
เยอะเลยฮะ
อย่าไปเลย
ไม่มีวันนี้ไม่มีใครทักทรงผมเลยนอกจากพี่เอิมเนี่ยวันนี้เราหล่อตัดผมพี่เอิมยังไม่เห็นทรงผมผมเลยพี่เอิม
นะ เอ อ เรียบร้อยขึ้นเรียบร้อยขึ้น
อ่าวันนี้ผมจะไม่จะไม่ออกฮะเพราะว่า
นะผมยาวเกินไปฮะ
ผม ผมอะไรว่าตัดมาก็เขินยังเขินๆอยู่นะ
หลังจากนั้นก็มีข่าวสลดใจหน่อย
ข่าวอะไรอีกอะ
ตอนแรกเราก็ตกใจ
ฮะ
อุ้ยคีย์บอร์ดระเบิดได้
เฮ้ย
ตกใจเลยนะ
คีย์บอร์ดเนี่ยนะ
คีย์บอร์ดมันระเบิดได้ยังไงใช้มาโอ้โหหลายสิบปีของเรา
ไหน ไหนลองดูดิคีย์บอร์ด
มันจะระเบิดได้ไงก็งงมาก
นี่ ตัวอย่างมีอุ้ยอยู่ไหน
แล้วก็มีหลุดหลุดอยู่แถวล่างอย่างเงี้ยเออ หมอแลบก็ตั้งข้อสังเกตเอ๊ะเรียนไฟฟ้ามามันไม่ค่อย make sense เลยนะ
คีย์บอร์ดเนี่ยนะ อันเนี้ยนะ
มันไม่ค่อย make sense เลยนะเออ
ระเบิด
มัน
แล้วระเบิดตรงไหนยังไม่ดู
ระเบิดไม่เท่าไหร่หรอกฝุ่นเยอะมากเลยนะเรา
ไม่น่าทักเลยเนี่ยเนี่ยไม่น่าทักเลยอ่ะเนี่ยแล้วก็หนักต้องมาทำอะไรอีก
อย่าไปเช็ดใกล้พี่เขาสิ เช็ดเช็ดไกลๆเขา เขามองไม่เห็นหรอกอันนี้ก็รับมุกจังเลยหยอกหยอกโอ้ยคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดมันจะระเบิดได้ยังไง
อ่ะ คีย์บอร์ดอ่ะ
อาจารย์เจษฎานะฮะที่จุฬาก็บอกว่าเอ๊ะมันดูมีเงื่อนงำนะ โอ้คนที่แบบว่ามีความรู้นะฮะ มาบอกตรงนี้เราก็ตั้งข้อสังเกตนะเราก็เริ่มเอะใจนะกับทีมงานนะ
ครับผม
เออมันจะระเบิดได้ยังไงนะ
ไม่มีทาง
มันจะเป็นไปได้ยังไงนะฮะ
แต่ฝุ่นเกาะนี้ของจริง
ไฟฟ้าเข้าอะไรยังไงนะอะไรเงี้ยจนสุดท้ายครับโอ้โหทุกท่านก็คงจะทราบข่าวแล้ว
ครับผม
โอ้โหนักเรียนนะฮะมสามเท่านั้นเอง เอาปืนมาที่โรงเรียนด้วยนะเป็นปืนปากกามีระบงระเบิดด้วยนะเห็นว่า
ใช่ครับผม
ปืนประดงประดิษฐ์อะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็ลั่นใส่เพื่อนข่าวเข้าบ้านอย่างนั้นนะน้องคนที่โชคร้ายนะฮะเสียชีวิตไปโอ้ยมสามเท่านั้นเองลูกเอ้ย นะคุณพ่อคุณแม่ก็ เสียใจมากๆนะครับผมก็
เขาโดนยิงพี่ตุ๊กตาบอก
ระมัดระวังใช่ฮะระมัดระวัง
ปืนปากกาลั่นพี่เอิมก็บอก
บางคนก็บอกว่ายิงบางคนก็บอกว่าลั่นนะฮะแต่ตามข่าวเขาบอกว่าลั่น เออแต่
มันลั่น
ตำรวจก็ฉุนเลยนะ เอ๊ะทำไมโรงเรียนปิดข่าวบอกว่าคีย์บอร์ดระเบิดทำไมไม่บอกว่าเป็นปืนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม เขาไม่อยากมีปัญหาเลยว่ะช่วงนี้ออนไลน์โซเชียลมันเร็วมันแรงจริงๆช่วงนี้
ก็ไม่ไม่อยากมีปัญหาก็จนมีปัญหานั่นแหละฮะ
นั่นแหละครับผม
ก็เป็นปัญหากันไปก็ระมัดระวังนะลูกหลานเรานะ เออต้องช่วยกันดูแล นะเพราะว่า อายุยังน้อยอ่ะสิบสี่ สิบห้าเท่านั้นเองมสามนะ เออ คนที่ทำนี่ไม่รู้ตก อ บี จี ปอยเปลี่ยนเปล่านะ
นะนะคะนะคะ
คนที่เขาทำเลยนะ
นะคะนะคะนะคะ
ยังไงก็ระมัดระวังฮะลูกหลานเรานะครับโรงเรียนก็ช่วยกวดขันหน่อยช่วยดูแลหน่อยเออปกติในทรงผมตรวจเหลือเกินชุดก็ตรวจ
ใช่
ทำไมเอาวงอาวุธไม่ตรวจกันบ้างนี่
ใช่
พกไปได้ยังไงทั้งปืน ประดิษฐ์ทั้งระเบิดระเบิดก็น่าจะประดิษฐ์เหมือนกันนะฮะ
แล้วเดี๋ยวนี้อะไรอย่าง
มีดพงมีดพกอะไร
ข่าวที่ไอสารน้ำกรดอะสารน้ำกรด
ฮะ โอ้โห
เขาบอกว่าน้ำกรดซื้อออนไลน์เฮ้ยเดี๋ยวนี้ออนไลน์มีขายทุกอย่างเลยเหรอฮะฮะ
ฮะ เอ้ย
เป็นเซเว่นอีเลฟเว่นหรืออย่างไร
ไปซื้อทำไมน้ำกรดแล้วไปสาดกันคนเคยรักกันเคยเป็นผัวเมียกัน
ใช่
นะฮะถ้าอยากจะซื้อนี่ครับผม กาแฟชาไทยโกโก้มิ้นท์สมปองนะฮะ สั่งมาได้เลยทักแชทเลยนะฮะทักแชทได้เรื่อยๆเลยนะฮะ
หนึ่งกล่องมาอยู่กี่ซองฮะ
หนึ่งกล่องมีอยู่สิบสองครับผม
ซองหนึ่งมีกี่แคลฮะ
ซองหนึ่งมีแค่สามสิบแคลอรี่ต่ำมากๆเลยนะครับผมไม่ขาย
ไม่ขายใช่ไหม สาบาน
อยากได้ทักแชทเอาแล้วกันนะครับผมเนี่ยนะ
สาบาน
สาบานทำไมล่ะป้าบอฝนตกตั้งบ่อย
สาบาน
ฝาแลบปับปับ ไม่ต้องไปสาบงสาบานกันหรอก
นะครับผม อยากให้เปิดเพลงอยู่ไหมฮะ
เออ ต้องเปิดหรอกทักทายกัน
ต้องเปิดใช่ไหม
อยากเปิดหรือไม่อยากเปิดล่ะ
ได้ครับผม
ตาม